Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์นะผมตอนนี้ก็เห็นเลยทีเดียว <laughs> เข้ามาก็เจอตัว epic เลยนะผมดาวินออฟพิรัสนะผมมาเอากันซะหน่อย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิตัวนี้ก็จะมี skill เด่นๆก็คือกัดเลือดออกนะผมดังนั้นขอซะหน่อยก็แล้วกันนานๆจะเจอสักทีนะผมนี่นะก็เอาไปทำไฮบริดได้ อย่างดีเลยนะผมเพราะว่าตัวส่วนมากแล้วตัวสีทองนี่ก็ไฮบริดดีๆทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเค ก็ตัวสีทองเนี่ยส่วนมากจะเอาไปทำบิดแดงนะผมโอเค ก็ได้ไปอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> แรมก็ยังมีเจ้าตัวไฮบริดด้วยนะที่ผมเห็นแวบๆนี้นะผมไม่รู้อยู่ยังอยู่นะผมเล่นซะหน่อยละกันซูโฮทาเตอร์นะผม <laughs> ถึงแม้ว่า DNA จะหาไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าการได้ DNA ฟรีๆก็ย่อมดีอยู่แล้วโอเคดังนั้นขอซะหน่อยลักแล้วกันโอ้โหยิงไม่ได้เข้าเป้าเลยกู <laughs> เอาแล้วเข้าไปหนึ่งดอกนะผมแล้วก็ดอกที่สองไม่โดน <laughs> มือตกสุดๆเลยทีเดียว ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ DNA นะสำหรับ Two Ho Tater นะตอนนี้ที่เสาเขียวก็มีกิจกรรมนะผมนั่นก็คือมีตัวบิดแดงนะผมให้ ตามจับกันนะผมสำหรับใครที่อยากได้ไทแรโนซอรัสบัคนะผมหรือลุงบัคของเรานั่นเองให้จับได้ถึง2ตัวนะผมสำหรับเจ้าสีแดงนะผมส่วนตัวนี้เป็นสีเขียวเดี๋ยวค่อยพูดกันกันแล้วกันนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเจ้าตัวนี้นะผมสกอร์ปิโอเด็กทิรัสนะผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่เลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็ทำการจับเจ้าตัวนี้ไปถึง2ตัวนะผมได้ DNA มา130นะผมตัวใหม่ใครจะไม่อยากได้วะ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้แล้วก็มีเจ้าโดโดนะผมโดโดเซเวียนะผมก็ผมมีแล้วนะในเลเวล16นะผมก็เลยไม่ได้จับนะผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะผมก็อย่าลืมมาจับกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าแจกจะจัดเลยวันนี้แอนตาร์โตเวนาเตอร์นะผมโอ้โหชื่อเรียกยากที่หายเลย <laughs> น่าจะเป็นไดโนเสาร์แอนตาร์ติกไป <laughs> แต่ว่ามันบิดจะเป็นบิดเขียวแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็อย่าลืมมาจับกันนะบิดเขียวให้จับได้ถึง1ครั้งนะผมซึ่งผมยิงได้123เลยนะ1ครั้งนะผมเจออีกทีนึงเถอะ <laughs> ฉันจะเอาแกให้ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมที่ผมเห็นแบบว่าริบๆไกลๆก็จะเป็นนกน้อยนะผมเดี๋ยวก่อนนกน้อยมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวจะให้ดูนะผมสำหรับเจ้า บิดเขียวนะผมไกลมากทุกคนกดติดหรือเปล่าไม่รู้ ติดนะผมอาร์คดอนโตนาทัศนะผมถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยกันแล้วกันนะผมวันนี้ผมเข้ามายังไงก็ต้องเอารีวิวไดโนเสาร์อยู่แล้วนะผมกับการต่อสู้ที่แสนดูเดือดนะผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวไหนดีก็ตามแคตตาล็อกของเรานะผมยังไม่ได้เปิดเข้ามาดูเลยทุกคน วันนี้เราก็จะแนะนำตัวนี้นะผม Amargasaurus นะผมก็เป็นคอยาวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากนั่นคือที่คอของมันนั้นเต็มไปด้วยหนามเต็มไปหมดเลยนะผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเอาไว้ปกป้องคอของมันนะผม <laughs> แล้วข้างหลังนี่ก็เหมือนมังกรเลยไม่มีผิด เรียกว่ามีสไลเดอร์ด้วยทุกคน <laughs> ก็เรียกว่ามีเรียกว่าเป็นกระโดง2อันนะผมแล้วตรงกลางก็เป็นร่องนะผม ไว้ใช้สไลเดอร์ได้นะสำหรับในยุคไดโนเสาร์นู้น <laughs> ไม่รู้มึงอยู่ยุคไหนวะยุคจูราสสิกหรือเปล่านะก็มันชื่อเกม Jurassic World อะไรนะผมเราก็ต้องเดาไว้ก่อนว่าเป็นยุคจูราสสิกหรือเปล่านะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวล10นะมีเลือดอยู่ 2,405 นะผมพลังโจมตี 458 นะน้อยมากเลยจริงๆสำหรับพลังโจมตีแล้วก็มีความเร็ว 103 ยิ่งน้อยก็ไปอีก <laughs> อัตรา critical 5% นะผม critical damage 125 นะผม critical chance 5% อ่ะมาดู skill ของมันหน่อยก็แล้วกัน skill แรกของมันก็คือ ล้างสถานะการลด damage นะผมถ้าโดนลด damage นี่มันจะล้างสถานะนะผมแล้วก็มองทะลุ dot นะผมนะแล้วก็โจมตี 458 นะผมกระดูกแตก2 turn นะ อ่ะ skill ต่อไปเป็น skill หมู่นะผมก็ลด speed ฝั่งตรงข้ามมา 50% 2 turn นะผมโจมตี 687 นะผมโอเค แล้ว skill ต่อไปก็ ลด speed ฝั่งตรงข้าม3 turn นะผมแล้วก็โจมตี 687 นะเรียกว่า skill ใช้งานง่ายมากเลยนะผมเราจะสามารถเจอมันในเวลากลางคืนนะผมไหนเท่านั้น <laughs> ให้มันได้อย่างนี้เด้อ่ะก็มีร่างไฮบริดมากมายเลยนะสำหรับเจ้าตัว Amargasaurus นี่นะผมมันสามารถไฮบริดได้เป็นอามาสโกเซพารัสนะผมนะ ซึ่งมันเอาไปไฮบริดกับใครวะดูหน่อยอ๋อ เจ้าตัวนี้นะผม ยูริโพเซพารัสป่ะน่าจะชื่อยูรูโฟ เซพารัสนะผมน่าจะชื่อนี้แหละทุกคน <laughs> ไม่น่าผิดนะแล้วก็สามารถเอาไปไฮบริดได้อีกนะผม เป็นอะไรทาโก้ ริสติดนะผมนั่นโอ้โหแก่งเจียวแจ่มเลยทีเดียว <laughs> เอาไปรวมกับเจ้าพาราโซโรโรปัสนะผมนะหรือพาราเซอร์ของเรานี่ <laughs> โอเคแล้วก็อุ้ยยังไปได้อีกเหรอมึงไปได้สุดอะไรขนาดนี้ไปได้เยอะมากแล้วก็จากบิดแดงแล้วนะแล้วก็ไปบิดเขียวนะผมไปรวมกับ เจ้าน่าจะเป็นเจ้าเรดป่ะเจ้าเรดนะผมเป็นแอโรโคอาริติดนะผมโอเคก็จะเป็นโอ้โหเรียกว่า raptor หุ้มเกาะเลยทีเดียว <laughs> แม่งโคตรโหดเลยทีเดียวอยากได้เลยอ่ะเห็นแล้วแบบจิตใจมันพุ่งพล่านนะผม <laughs> อ่ะมาอีกสายหนึ่งนะผม อีกสายหนึ่งก็จะไปรวมกับ เจ้าไฮบริดนะผมก็เป็นไฮบริดทองนะผมก็เป็นโนโดพาโตซอรัสนะผมนะก็น่าจะเป็นโนโดรวมกับเจ้าอาพาโตซอรัสนะผมมาเป็นเจ้าตัวนี้นะแล้วก็มารวมกันตัวมันนะก็เป็น จิก้าสไปคาซอนะผม <laughs> ก็เรียกว่ามีสีเขียวเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะโอ้โหแม่งจัดเลยจริงๆ <laughs> อ่ะแล้วก็ไปรวมอีกนะผมอ่ะก็จะเป็นเพอร์ทีไพคาซอรัสนะผมนั่นก็รวมกับเจ้าเพอร์ทีซอรัสนะผมน่าจะอ่านว่าเพอร์ทีซอรัสแหละทุกคน <laughs> ถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมยังไม่รู้นะผมแต่อันนี้ก็เป็นบิดเขียวแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมเรียกว่าบิดได้แบบสารพัดบิดเลยทีเดียวอ่ะมาดูการต่อสู้ของมันหน่อยก็แล้วกันนะผมวันนี้ว่ามันจะต่อสู้ได้ดูเดือดเร้าใจแค่ไหนนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ง่ายแล้วก็ skill ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะผมแล้วก็ไม่ได้มี skill พิเศษอะไรเลยติดตัวนะผม <laughs> เรียกว่าเป็นสายแท้งโดยแท้จริง ผมจะเล่นกระป๋องนี้ก่อนกันแล้วกันนะผมก็น่าจะพอสู้ไหวโอ้โห เจอแต่จัดๆว่ะทุกคนแต่ก็ผมว่าต้องสู้ได้ดิเชื่อดิไม่น่ายากเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าพวก raptor นี่มันไม่น่ากลัวแต่ว่า น่าจะกลัวคาโน่มากกว่านะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ แล้วก็เอาตัวเราต้องมีตัวกัดดุๆหน่อยวะโอเคปะลุยกันดีฝ่ายนะผมแฟนก็มาแล้วนะผมก็บรรดาพวก raptor ทั้งหลายส่วนมากก็จะมี มันน่าจะลงมาตัวแรกนะผมเดานะผมดังนั้นลงอ๋อเจอคาโน่ตัวแรกเลยทีเดียว <laughs> แม่งโหดเกินไปไม่ได้แล้วผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวนะผมเอาเป็นเจ้าตัวนี้ลงมาก็แล้วกันโอเคเปลี่ยนออกดีฝ่ากู <laughs> เอาแองกิโลลงมานะผมมาเปิดโล่ว่ะทุกคน โอ้โห300เจ็บจุกมาเลย เล่นคาโน่ลงมาก่อนเลยทีเดียว เราต้องสร้างโล่ไหมเราไม่สร้างอากาศทะลุโล่ไปเลยเพราะเราโหด <laughs> โชว์ให้มันรู้ว่าเราโหดแค่ไหนนี่นะ600นะผมชิปแล้วเลือดระเบิดดังตูมโอ้โหมันฟื้นสถานะได้ด้วยอ่ะโมกกัดเราตายไหมเนี่ยไม่ตายนะผมยังโอเคอยู่ ท่านี้มันเหลือ200นะผมแต่ว่าผมเปิดโล่มันกัดทะลุโล่อยู่แล้ววะนะคาโน่นะผมช่างมันกัดมันนี่นะ600คราวนี้เราตายแน่เพราะโดนท่าเคาน์เตอร์เข้าไป <laughs> ตายไปหนึ่งแล้ววะ บ้าแล้วเราสงสัยจะสู้มันไม่ได้เนี่ยมีประเด็น เราเอาเจ้าตัวนี้ลงมาดีกว่า มา <laughs> ยังไงก็ต้องชนะมั้งแหละ เราจัดการมันเลยดีกว่าจัดการมันแล้วก็เพิ่ม critical ตัวเองด้วยนะผมไม่รู้ว่าเพิ่มได้กี่ turn แต่กัดไปก่อน900 บาทเลยเหรอ กัดแรงเกินไป <laughs> เรียกว่ากัดแรงเกินไปแต่ critical เรายังอยู่โอเคเราไม่กลัวอยู่แล้วโอ้เร็วฝ่าเหรอเร็วฝ่าอย่างนี้เราก็ต้อง กัดทะลุไหมไม่กัดทะลุดีกว่าลด damage มันดีกว่าลด damage มันนะ <laughs> โอ้ยโดน nerf ชิปจัดโอ้โห เฮ้ย ทีนี้มันก่อนใช่ไหมเราจะตายนะเนี่ยเรามีประเด็นนะผม เราเปลี่ยนตัวดีกว่าไหมเปลี่ยนตัวดีกว่านะผมเปลี่ยนออกได้อยู่แล้วโอเค OP จะจัดเลยทีเดียวโอ้ยโดนกัด สุดจัด เราจะต้องผมเพิ่ม critical ก่อนดีกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวว่ะ โอ้โหมันเอาเลสมาเล่นกับผมแล้วไม่ใช่เลสนะแพนโดล่านะผมนี่นะแพนโดล่าเหรอนี่นะกัดเขาให้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมันต้องโจมตีเราตายแน่ๆดูจากทรงนะผมแต่ว่าตายเป็นตายเดี๋ยวเราจะเอาพระเอกออกมานะผมเอ้ย ตาย อ้าวเฮ้ยเก็บฝ่าจะล้มได้เกมบั๊กป่ะ <laughs> แต่มันเหลือหนึ่งเท่านั้นเสร็จเรานะผมนี่ออกมา <laughs> ฉันจะขย่มแกยังไงแกก็หนีไม่พ้นไม่ว่าจะดอทจะเด็ดอะไรก็ตามโอ้โหทำการล็อกหลบนะผมโอ้โหออกว่ะเปลี่ยนตัวออกว่ะ <laughs> เปลี่ยนตัวออกอย่างเงี้ยมึงตายนี่นะเอาแด้ มันไม่มีดอทว่ะตัวนี้กระดูกแตกไปแล้วนะผมแล้วก็เสร็จเราสิครับอาการนี้ไม่ตายต้องออกแล้วอะทุกคน800อ่ะ เฮ้ยมันก็มีกัดมองทะลุดอทเหมือนกันวะนี่นะ Throwing Impact เรียบร้อย <laughs> เจ้าพวกแรปเตอร์น้อยทั้งหลาย แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางแล้วแกเหลือเลือดแค่หนึ่งเท่านั้น อ่ะเฮ้ยมึงจะเปลี่ยนไปไหน <laughs> มึงจะเปลี่ยนตัวได้ยังไงตัวมึงไม่เหลือแล้วจะบอกให้ ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละตายซะ ต้มเรียบร้อยโอ้โหฉิวเฉียดเหมือนกันนะเนี่ยเกือบจะไม่ชนะนะ <laughs> แต่ชนะได้นะผมโอเค ต้มได้กระป๋องทันทีเลยทีเดียว อ่ะได้กระป๋องแล้วนะผมสีทองนะผมเปิด แรมซัมโอ้โหได้เป็นพันเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ได้DNA นะผมจุกๆเลยทีเดียวซัมอุ้ยได้ยิน DNA ของเจ้าตัวไฮบริดด้วยนะผมแผนที่นี้ผมรู้สึกว่าจะไม่เหลือกระป๋องแล้วนะโอ้ลำบากใจเลยจริง ผมว่าผมจะเข้าไปตีในbattle เรียกว่าSS Arcadia นะผมเพื่อลาจากสถานที่ SS Arcadia นะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีแต้ม 1,500 นี่คือผมจะจากที่นี่ไปแล้วนะผม <laughs> ดังนั้นมาเล่นที่นี่กันดีกว่าเพื่อลาจากกันนะผมมีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้สุดเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่ต่อสู้แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะผมก็ข้างหน้าไม่รู้มันเป็นสถานที่อะไรก็เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้แอบดูซะด้วยก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่ะรอหน่อยรอคู่ต่อสู้หน่อยนะกันแล้วครับผม เอาแล้วหลังจากที่ผมรอคู่ต่อสู้อยู่3วันนะผมในสุดคู่ต่อสู้ของผมก็ปรากฏตัวขึ้นนะผม ผมอยู่ arena 3นะผม SS Arcadia นะโอ้โห ผมไม่ได้ตัว signature เลยทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไร ฉันคิดว่าฉันขย่มก็ได้ง่ายๆอยู่แล้วโอ้โห มันเล่นเอาไดวูฟมาสู้กับกูเลยเนี่ย <laughs> เลเวล10เท่านั้น โดนกัดก่อนแน่นอนนะผมแล้วก็มันก็ดูดเลือดด้วยนะแต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะผมอันนี้เราก็สู้กันอยู่ในเรือนะผมซึ่งจะเดินทางไปเกาะ อิสลามมิดบ้านะผม <laughs> ไม่รู้กูเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ชื่อเกาะประมาณนี้ละมั้งแล้วก็ เดี๋ยวมันจะต้อง เพิ่มพลังมาเพิ่มอะไรอุ้ยเพิ่มอะไรไม่สนใดๆทั้งนั้นอ่ะมันกัดไม่ทะลุเกาะอยู่แล้วโอเคให้มันรู้ถึงว่าโลกเกาะเรามันหนาแค่ไหนนี่นะ โอ้โห2,800 <laughs> รุนแรงเกินไปแล้วเอ้ยมันมีตัว signature ออกมาแล้ววะเลเวล9เท่านั้นเองนี่เหมือนเราแกล้งไงทุกคนช่างมันแกจะ nerf นะผมแล้วก็โดนก็อุ้ย600เนี่ย สุดจัดหิวเลือดนะผมแล้วก็ลดโล่มันไม่น่าเสยขึ้นฟ้าเข้าไป จุกเจ็บ <laughs> เรียกว่าตัวเดียวกูจะชนะให้หมดเลยทีเดียวมาเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะฉันจะเล่นกับแกหน่อยก็แล้วกันออกมา ขอบินโฉบทะยานดวงดาวซะหน่อยอันแน่ถ้าเราออกมาเราจะดอทนะผมอะซัมอะซัมนี่ ด้วยสปิริตให้มันก่อนด้วยโอเค เว้ยมันมองเห็นดอทนะ <laughs> ไม่ตายว่ะไม่ตายเรายังอยู่ได้แต่ว่ากระดูกแตกไปนะ <laughs> นี่ความขี้โกงมันมีไงทุกคน <laughs> พอกระดูกแตกเสร็จแล้วมันก็ยังเร็วกว่าเราอีกเหรอเร็วฝ่าอย่างนี้เราต้องเอารถมันนะไม่ลดดีกว่าไม่ตายเลยดีกว่าเอ้ยมันล้างสถานะได้ผมรู้อยู่แล้วอันเนี้ย <laughs> นี่นะก็แตกอยู่ดีอ่ะอะแด้นี่แล้วก็ลาก่อยก็แล้วกัน เรียกว่า ไม่เจอกันอีกแล้วชาตินี้ตายซะนี่นะไม่ตายอีก <laughs> นึกว่าจะตายโอ้ยไม่ตายเพิ่งมาทีหลังแต่ว่าก็โอเคอยู่หิวเลือดนะผมอุ้ยหิวมันหิวได้เยอะไหมอุ้ยได้แค่นี้เองเหรอไม่น้อยยังไงอุ้ยหลังสถานะอีกแล้วกาดโอ้โหต้องลุมกัดซะหน่อยไม่ได้เราหมาหมู่ต้องมีไม่ใช่หมาหมู่นกหมู่นี่หว่า <laughs> ชนะแล้วนะผมแล้วผมจะลาจากที่นี่แล้วทุกคนโอเค1,530แล้วนะผม อ่ะผมก็เปลี่ยนสถานที่แล้วนะผมมาอยู่ในป่าแทนแล้วทุกคน <laughs> อะไรอะนัมบิล อะไรอะจูนเกิลอะ <laughs> น่าจะใช่นะผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะถ้าถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์เนี่ยทุกคนเพราะผมเก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลยอ่ะก็ลาจากไปด้วยประการฉนี้ก็แล้วกันนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะไปจริงและ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละเฟย